ตอนนี้เราอยู่ในเกม Naruto Slugfest นั่นเองฮะ เป็นเกม Naruto เกมใหม่ฮะ แนว MMO Openworld นะฮะ นี่ก็ประมาณนี้ โอ้ทำไมกระตุกจังวะ โอ้ย ภาพใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอ้โห กระตุกยับ เดี๋ยวต้องไป ตั้งค่า
雷鳴とともに散れ。
เอาอะไร เอาโดนด้วยเว้ย กระสุนวงจักร เกิดอะไรขึ้น
あとはお前を切れば俺の望みは叶う。
เกมแม่งเอาเรื่องอยู่ อะไร อะไร ข้ามนะฮะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นี่ดาวกระจายกระสุนวงจักร อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ก็เราจะได้เล่น Naruto ไปสักพักนะ เดี๋ยวจะได้สร้างตัวละครของเราเองนะฮะ
革命を邪魔する者はいない。
โห เลือดแม่งอย่างเยอะ
このスサノオで終わらせる。全てのケリをつける。
ก็จะ มาลองเล่นไปพร้อมกันนะฮะ ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอก รู้มาประมาณนี้แหละ เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห รู้สึกว่าแต่ละตัวละครเราจะแบบ มี2สายนะ สายที่2น่าจะได้ตอนเลเวล30ก็ ฉาก cutscene อะไรก็ประมาณ เหมือนในคล้ายๆการ์ตูนอะแบบเราก็เล่น ไปแบบว่าเหมือนกับเป็นจักรวาลคู่ขนานอะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวขอตัว setting ก่อนแล้วกัน โอ้โห นี่ขนาด เล่นต่ำแล้วเนี่ย ไปฮะ เกมนี้มี auto นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนมุมมอง โอเค เอาประมาณไหนดีวะ อันนี้ดีกว่า ไป ชอบเพลงอ่ะเพลงเพราะ ไม่รู้ในคลิปจะได้ยินไหม ข้ามไปก่อนนะอันนี้เป็นตอน ช่วงเนื้อเรื่องที่ว่าเริ่มโตเลยนะ
久しぶり。
ที่ว่าไปฝึก
あんた
กากิระยะกลับมา
姉ちゃん。
ข้ามไป
どうだこれ。そうそう、新エロ忍術とどうだ。
โหต้องคุยด้วย
新エロ忍術とか。やっぱさくらちゃん変わってない。
วิ่งวิ่งเร็วๆกว่านี้ไม่ได้เหรอ
なった気が。久しぶりだな、二人とも。
ไอ้ทำไมตีนเขามี เอาอะไรวะ อ๋อวาร์ปวาร์ปก็ไม่บอก ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะมาเล่นเกมในมือถือมากกว่านะเพราะ
彼らは私。
คอมเน่าไปแล้ว
タコツボや
เฮ้ย
儚き。
นี่ไอ้สร้างตัว เดี๋ยวดูก่อน Berserker สายโจมตี สายป้องกัน เกชา ไฟรักษา หมอว่างั้นเถอะ assassin สายฟ้า Archer เล่นอะไรดีวะ อันนี้มันต้องถึกแน่ๆ อันนี้หมอเราข้ามไปเราไม่ชอบเล่นเท่าไหร่ สายฟ้าตัวบางแน่เลยวะ Archer ไหม ตื้นตื้นตื้นตั้งชื่อก่อน TheLy ไป ตื้อตื้อตื้อ ไป มาเมื่อกี้ไปบอกเพื่อนมาว่าเล่นเซิร์ฟไหนนะฮะไป เดี๋ยวตั้งค่าก่อน โอเค โอ้นี่แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลย โอเค เอาคนอื่นออกไปแล้ว โหกิจกรรม อะไรวะ เอาจัดไป เขาบอกว่า Wi-Fi เราอ่อน ยันนี้ไว้ทำอะไรไม่รู้เอาลงชื่อก่อน เข้ามารับของก่อน เกมเปิด มาหลายวันแล้วนะแต่แบบว่าเหมือนช่วงแรกมีปัญหาอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้เล่น มันเข้าไม่ค่อยได้ นี่ก็สอนไปตามปกติ โอเคทั้งหมดไป อะไรเอ่ย ความสำเร็จ ชุมชน ก็เป็นประกาศจาก ตัวเกมนะฮะจาก Official อะไรประมาณนี้ โอ้ยมีธงว่ะ
よし、こっちは準備できた。さくらちゃんの方はどうだ？わかった、頼むってばよ。
ไป กูต้องดูใช่ไหม โอเคกูดูก็ได้อ่ะ พอออกทีแล้วยาวเลยมึงเอ้ย
私と一緒にもうだね。行きましょう。
เลือกวิชานินจา โอเค มีตัวอย่างให้ดู อะไรวะ โอ้กูเทมาริเลยนี่ว่ะ เขาให้เราอัพเหรอ โอ้โห โอ้โห เราเลือกได้ว่ะ จะเล่นสายไหนดีเนี่ย อะไรที่เป็นพัดนี่กูเอาออกแน่นอน โอ้โหสายดาวกระจาย อือหือ โอ้ยอย่างเท่อันนี้ โอ้รู้งี้ไปเล่นสายฟ้าดีกว่า กลัวมันเล่นยากไง เดี๋ยวนะหรือเราจะไปเล่นสายฟ้าดีวะ เออ เล่นอันนี้แหละช่างแม่ง โอเคเอาอันนี้แหละ กูไม่อยากเล่นอันเนี้ย กูต้องอัพใช่ไหม โอเค มันอยากให้เราอัพอีกว่ะก็อัพไปก่อนไหม เออ แก๊งสัตว์หาง เอาวันนี้แล้วกัน อย่าโหลดบ่อยสิ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ออโต้ไป อ๋อไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวดิขออัพอะไรก่อนได้ไหมอ่ะ เอาเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน แม่งเอ้ย มา
の刃を感じろ。の刃を感じろ。風の刃からは
นี่ไงล่ะพัดแม่ง เออตีไกลก็ดีเว้ย จึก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  โอ้โหกูตีไกลอย่างเดียวเลย กูรู้แล้วกูอัพก็ได้อะมา มา หมดยัง ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่หว่า โอ้โกง โกงเหมือนกันนะ เออ ตายเฉย อ้าวได้ล็อกลีมาเว้ย ก็เหมือนเป็นผู้ช่วยนะพวกตัวละครอะไรเงี้ยเราก็ได้เป็นล็อกลีมา ตื้อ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 พวกตัวละครในการ์ตูนเราจะได้มาเป็นผู้ช่วยอะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็ เดี๋ยวมาต่อกันไปก่อน